อยู่เมืองไทย
ฉันโชคดีเหลือเกินตีได้ตื่นมา
ดีเหลือเกินที่ได้ตื่นมาพร้อมเธอ
พร้อมเธอ
อีกครั้ง คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาส
คิดไม่ออกเหมือนกันว่าจะมีโอกาส
ถึงวันไหน
ที่อย่างเงี้ยมันดีนัก
ตึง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 
หากวันหนึ่งฉันหลับไหล
ฉั น
หากวันหนึ่งฉัน
เฮ้ยอยากได้จริงๆอ่ะตอนช่วงโยกกันอ่ะ
ต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งเธอ ไม่อาจจะคืน
เอาดิเอาไง
แล้วอ่ะ
เอาเร็วๆหันหลัง
มามาเอามาเอาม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 า
ตอนแรกหันหน้าเข้าหากันก่อนเดี๋ยวฮุกค่อยหันหลังเหมือนแบบ
ไม่ไม่ หากวันหนึ่ง
ท่อน
หากวันหนึ่งจี หากวัน
นี่
เนี่ยตอนนี้
หนึ่ง
ไอท่อนนี้
หันหน้าเข้าหากันปกติแต่ตอนจะจบอะตอนจะจบ
เออจำ
เออ
ตอน
คอร์ดก่อน
จบ
ที่แบบมันคั้นคั้นเยอะๆอะ
จบ อยากจะบอกว่ารั
ให้มายืนตรงนี้นะ
ก
หากวันหนึ่งเหรอหากวันหนึ่ง
หากวันหนึ่งจี
จี หากวันหนึ่งฉั
มีคนพบศพ
นลา ไหล หากวันหนึ่ง ฉัน ต้องจากไปแสนไกล หากวันหนึ่งฉันไม่อาจ
อยากเข้ากล้อง
ย้อนมาใจ
ไม่เห็นกูแน่เลย
ฉันอ๋อได้ได้ได้ใหม่ ฉันตาย
อยากจะบอกว่ารักฉันรักเธอ หรือมึงจะหมุนกันเอง
อยากจะบอกให้รู้
กูอยู่เฉย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออยากจะบอกให้รู้อันนี้เอาไหมอยากจะบอกว่ารัก
ที่หลังต้องมีสองอัน
อยากจะบอกให้รู้
สำเนากับต้นฉบับ
ใจ
เกลียดค่าเต้นมึง
ฉันไม่มีโอกาสบอกเธออีก
บอกเธอ อีกต่อไป
ต่อไปให้เธอจำ
ที่เธอจำคำคำนี้เอา
คำคำนี้เอา
ไว้
ไว้ หากไม่มีฉันสักคนใครจะปลุกเธอตอนเช้า จะรำไร
เอ้ยคนสุดท้ายเลยวะ อ๋อโอเค เอาไป
หากไม่มีฉันสักคนใครจะตื่นมาตอนเช้า
เจอ ตอนเช้า เออหลับ
จะรำไร
ไล่
ไปใต้ตอนไหนวะ
ใครจะพาเขานอนยามเธออ่อนละ
ยามเจออ่อนล่ะโอ
โอ้้เขาใครอ่ะ
น้อยติงน้อยเนื่องน้อยหนึ่ง
หากวันหนึ่งฉัน หลับ ไร
เท่งนี่เท่ง
หากวันหนึ่งฉัน เรียกว่าดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมอยู่
มึงไม่ต้องพูดกูเป็นคนบ้า
อ่า
เดี๋ยวพักให้เอาดึงมาดึงมา สวัสดีครับ ผมชื่อเอกกี้ครับผมครับ
มึงหลายครับเหลือเกิน
ขำขำขำดิขำ
ไม่ต้องขำ
<laughs>